ชีวิตฉันก็เหมือนคนหนุ่มสาวทั่วไปที่กำลังดิ้นรนในเมืองใหญ่ เงินเดือนไม่มากพอจะอยู่สุขสบาย แถมยังต้องส่งกลับบ้านที่ต่างจังหวัดอีกทุกเดือน ค่าใช้จ่ายทุกอย่างดูจะพุ่งสูงลิ่ว โดยเฉพาะค่าที่พักที่แทบจะกลืนกินรายได้ไปเกินครึ่ง ฉันจึงต้องมองหาห้องเช่าที่ถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้ ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ตอนนั้นฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นอกจากตัวเลขค่าเช่าที่เห็นแล้วสบายใจกว่าที่เคยเป็นมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ห้องเช่าในตึกเก่าโทรมย่านชานเมืองที่ดูเหมือนจะถูกลืมไปแล้วจากกาลเวลา ตึกนั้นตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยวที่เงียบสงัด แทบจะไม่มีผู้คนผ่านไปมา สีซีดจางของอาคารบ่งบอกถึงอายุที่ยาวนาน ความรู้สึกแรกที่ก้าวเท้าเข้าไปในซอยนั้น คือความอับชื้นผสมกับกลิ่นสาบเฉพาะของตึกเก่าที่นานๆ ครั้งจะได้กลิ่น มันเป็นกลิ่นที่ไม่เหมือนกลิ่นอับชื้นธรรมดา แต่มันมีอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งอยู่ในอากาศ เหมือนกลิ่นของสิ่งที่ตายแล้วแต่ไม่เน่าเปื่อย แค่ความรู้สึกหนักอึ้งนั้นก็ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แต่เมื่อมองไปยังป้ายประกาศให้เช่าห้องที่มีตัวเลขค่าเช่าที่ถูกจนน่าเหลือเชื่อ ความไม่สบายใจนั้นก็ถูกกลบไปจนหมดสิ้น ฉันต้องรีบคว้าโอกาสนี้ไว้ เพราะเงินในกระเป๋ามันบางเฉียบ จนแทบจะมองทะลุปลุโปร่ง ฉันโทรหาเบอร์โทรศัพท์ที่ติดอยู่กับป้ายประกาศ ไม่นานนักก็มีเสียงทุ้มต่ำของชายสูงวัยรับสาย เสียงเขาฟังดูไม่ค่อยกระตือรือร้นนัก เมื่อฉันแจ้งความประสงค์จะมาดูห้อง เขาบอกแค่ว่าห้องอยู่ชั้นสี่ห้องสุดท้ายทางปีกซ้าย กุญแจวางอยู่ใต้กระถางต้นไม้หน้าห้อง แล้วก็วางสายไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ให้ฉันได้ถามอะไรเพิ่ม การติดต่อกับเจ้าของห้องดูจะเป็นเรื่องยากกว่าที่คิด แต่ก็ช่างเถอะ ขอแค่ได้ห้องถูกๆอยู่ก็พอแล้ว ฉันเดินขึ้นบันไดวนที่มืดสลัวและแคบ บันไดไม้เก่าส่งเสียงเอียดอาดทุกก้าวที่เหยียบย่ำ ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นเก่าๆที่ฉุนกึก บรรยากาศเงียบสงัด ราวกับตึกทั้งตึกไร้ผู้อยู่อาศัย ฉันพยายามมองหาห้องอื่นๆ แต่ไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยของชีวิต ผู้คนหรือข้าวของเครื่องใช้ ที่บ่งบอกว่ามีใครอยู่เลยแม้แต่น้อย มันเงียบจนน่าขนลุก ห้องสุดท้ายทางปีกซ้ายที่เขาบอกไว้ เป็นห้องเก่าๆ ประตูไม้สีซีด มีรอยขูดขีดและรอยกระแทกมากมาย เหมือนกับว่ามันเคยผ่านอะไรมาแล้วมากมาย ฉันก้มลงมองใต้กระถางต้นไม้เล็กๆ ที่วางอยู่หน้าประตู ซึ่งมีใบไม้แห้งร่วงหล่นเกลื่อนกลาด ไม่ผิดหวัง กุญแจเก่าๆดอกหนึ่งวางอยู่ตรงนั้น ฉันหยิบมันขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเย็นเฉียบที่ปลายนิ้ว ไม่ใช่แค่ความเย็นของโลหะ แต่มันเป็นความเย็นที่แทรกซึมไปถึงกระดูก เหมือนกับว่ากุญแจดอกนี้มันถูกแช่อยู่ในอะไรบางอย่างที่เยือกแข็งมานานแสนนาน ฉันเสียบกุญแจเข้าไปในรูกุญแจที่สนิมกรอกกรัง บิดมันไปอย่างช้าๆ เสียงกลอนประตูดังลั่นคล้ายกับเสียงกระดูกแตกหัก ประตูเปิดออกพร้อมกับกลิ่นอับชื้นที่พุ่งเข้าจมูกอย่างรุนแรง ผสมกับกลิ่นประหลาดที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน กลิ่นคล้ายกับเลือดแห้งกรัง ผสมกับกลิ่นเหม็นจางๆ เป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกผะอืดผะอมอย่างบอกไม่ถูก ห้องนั้นมืดทึบ มีหน้าต่างบานเล็กๆ เพียงบานเดียว ที่มองออกไปเห็นกำแพงอิฐของตึกข้างๆ แสงสลัวสลัวๆจากด้านนอกลอดผ่านเข้ามาได้เพียงเล็กน้อย เผยให้เห็นเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ที่วางระเกะระกะอยู่ในห้อง มีเตียงเหล็กเก่าๆ ตู้เสื้อผ้าไม้ผุพัง โต๊ะเครื่องแป้งที่กระจกมัวหมองจนแทบจะส่องไม่เห็นเงาสะท้อน สิ่งของเหล่านี้ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ฝุ่นจับหนาเตอะจนมองไม่เห็นสีเดิมของมัน บนพื้นมีคราบสกปรกดำๆติดอยู่เป็นดวงๆ มองดูแล้วชวนให้รู้สึกแขยง ฉันจุดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องสำรวจรอบๆห้อง เพื่อดูรายละเอียดให้ชัดเจนขึ้น ผนังห้องสีเทาหม่น มีรอยร้าวและรอยเปื้อน เหมือนกับว่ามีน้ำรั่วซึมลงมานานจนทิ้งร่องรอยไว้ บนเพดานมีใยแมงมุมห้อยระโยงระยางเหมือนม่านประดับ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจที่สุด คือความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง มันไม่ใช่แค่ความเย็นจากอากาศ แต่เป็นความเย็นที่จับขั้วหัวใจ เหมือนกับว่าห้องนี้มันแช่อยู่ในน้ำแข็งมาตลอดเวลา ฉันพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกไปเอง เพราะห้องมันเก่าและถูกทิ้งร้างนาน เลยทำให้รู้สึกไม่คุ้นชิน แต่ลึกๆในใจ ฉันรู้ดีว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไปจากห้องเช่าทั่วไป มันมีบรรยากาศบางอย่างที่หนักอึ้งและกดดันอยู่ในอากาศ เหมือนมีใครกำลังจ้องมองฉันอยู่ตลอดเวลา แม้จะรู้สึกลึกๆว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล แต่ด้วยราคาค่าเช่าที่ถูกแสนถูก และทางเลือกที่แทบจะไม่มีทำให้ฉันตัดสินใจที่จะเช่าห้องนี้ มันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการไม่มีที่ซุกหัวนอนหรอก ฉันคิดอย่างนั้นในตอนแรก ไม่กี่วันต่อมา ฉันก็ย้ายข้าวของทั้งหมดที่มีมาอยู่ในห้องเก่าแห่งนี้ ฉันทำความสะอาดห้องอย่างละเอียด ล้างฝุ่น ขัดคราบสกปรก แต่ไม่ว่าจะทำความสะอาดมากแค่ไหน กลิ่นอับชื้นปนกลิ่นประหลาดนั้นก็ไม่จางหายไปไหน ยังคงอบอวลอยู่ในห้องอยู่ตลอดเวลา ฉันพยายามเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เพื่อระบายอากาศ แต่ก็ไม่ช่วยอะไรเลย กลิ่นนั้นยังคงอยู่ ราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของห้องนี้ไปแล้ว คืนแรกที่นอนในห้องนั้น ฉันหลับไม่สนิทเลยแม้แต่น้อย มันเป็นความรู้สึกที่ไม่คุ้นชิน และรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด แม้จะพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่เสียงของตึกเก่าที่ส่งเสียงเอียดอ้าตามแรงลม แต่ในใจลึกๆ มันบอกว่าไม่ใช่ วันที่สอง ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สดชื่น ร่างกายปวดเมื่อยเหมือนไม่ได้นอนมาหลายวัน บนโต๊ะข้างเตียงที่ฉันวางนาฬิกาปลุกไว้ก่อนนอน พบว่ามันถูกเลื่อนไปอยู่ขอบโต๊ะเกือบจะตกพื้น ฉันจำได้ว่าวางมันไว้ตรงกลางโต๊ะอย่างระมัดระวัง ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะตัวเองละเมอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก วันที่สามฉันเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆชัดเจนขึ้น ผ้าห่มที่พับเก็บไว้บนเตียง กลับถูกคลี่ออกเล็กน้อย เหมือนมีใครมาดึงเล่น แก้วน้ำที่วางไว้บนโต๊ะบางครั้งก็ถูกเลื่อนไปอีกที่หนึ่ง เสื้อผ้าที่แขวนไว้ในตู้ บางตัวก็ตกลงมาอยู่ที่พื้น ทั้งที่ฉันมั่นใจว่าแขวนมันไว้อย่างดีแล้ว ฉันพยายามหาเหตุผลให้กับสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นลมพัด ของร่วง หรือตัวเองอาจจะหลงหลงลืมลืมไปเอง แต่ความถี่ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ฉันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกไม่สบายใจกลายเป็นความหวาดระแวงในไม่กี่วันต่อมา ทุกคืน ฉันจะตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วตัว บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองฉันอยู่ในความมืด บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนมีลมหายใจรดอยู่ที่ใบหู และบางครั้งฉันก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ปลายเตียง แม้จะลืมตาขึ้นมามอง แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิด และเงาตะคุ่มๆของเฟอร์นิเจอร์เก่าๆในห้อง แต่ความรู้สึกนั้นมันชัดเจนมาก ชัดเจนจนฉันขนลุกไปทั้งตัว ฉันเริ่มนอนไม่หลับ ต้องเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนเพื่อไล่ความรู้สึกหวาดกลัวนั้น แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังรู้สึกเหมือนมีใครอยู่กับฉันในห้องตลอดเวลา วันหนึ่ง ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยช้ำจางๆบนแขน โดยที่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ไม่เจ็บปวดอะไรมาก แต่ก็ทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจ ฉันไม่ได้ล้มหรือกระแทกอะไรเลยในวันก่อน แต่รอยช้ำนั้นมันเหมือนรอยนิ้วมือเล็กๆ ที่บีบลงไปบนแขน เหตุการณ์ประหลาดเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กลางดึกคืนหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่รอบๆเตียง เสียงฝีเท้าเบาๆ ที่ลากไปกับพื้นไม้เก่าๆ มันดังแผ่วๆ สลับกับเสียงเอียดอาดของไม้ที่ดังขึ้นเป็นจังหวะ ฉันพยายามกลั้นหายใจแล้วเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นดังวนอยู่รอบๆเตียงของฉันจริงๆ ฉันนอนนิ่งไม่กล้าขยับตัวแม้แต่น้อย ความกลัวเข้าครอบงำจนร่างกายแข็งทื่อไปหมด ฉันอยากจะกรีดร้องออกมา แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆหลุดออกจากลำคอ ได้แต่ภาวนาให้เสียงนั้นจางหายไป พอเสียงนั้นเงียบลง ฉันก็พยายามข่มตาหลับจนเช้า เมื่อตื่นขึ้นมา ฉันรีบวิ่งออกจากห้องไปโดยไม่คิดชีวิต ฉันเดินไปหาเจ้าของตึกที่อยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ข้างตึกเช่า เขาเป็นชายแก่ท่าทางใจดี แต่ดูเหมือนจะเซื่องซึมตลอดเวลา เมื่อฉันเล่าเรื่องราวที่เจอให้ฟัง เขาก็เพียงแค่มองหน้าฉันด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่พูดอะไรตอบกลับมา แค่พยักหน้าเล็กน้อยแล้วก็เดินหนีไป เหมือนกับว่าเขาไม่สนใจสิ่งที่ฉันเจอเลยแม้แต่น้อย หรืออาจจะเคยเจอเรื่องแบบนี้มาจนชินชาแล้วก็ได้ ฉันกลับมาที่ห้องด้วยความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง มันไม่มีใครช่วยฉันได้เลยจริงหรือ ทุกอย่างมันเริ่มจะหนักหนาเกินกว่าที่ฉันจะรับไหวแล้ว ฉันเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตึกนี้จากอินเทอร์เน็ต พยายามค้นหาข่าวเก่าหรือกระทู้ในฟอรัมต่างๆ เกี่ยวกับห้องเช่าแห่งนี้
แต่ก็ไม่พบข้อมูลอะไรเลย เหมือนกับว่าตึกนี้มันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ มันเป็นตึกที่ถูกลืมไปแล้วจริงๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากใต้เตียง เสียงนั้นคล้ายกับเสียงคนกำลังกระซิบแผ่วๆ ฉันพยายามตั้งใจฟังอย่างละเอียด แต่มันจับใจความไม่ได้ เป็นแค่เสียงกระซิบที่ฟังดูเศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความกลัวพุ่งสูงขึ้นจนถึงขีดสุด ฉันไม่กล้าแม้แต่จะก้มลงไปมองใต้เตียง ฉันคว้าผ้าห่มมาคลุมโปงทั้งตัว แล้วนอนตัวสั่นอยู่บนเตียงจนเช้า พอฟ้าสว่าง ฉันก็รวบรวมความกล้าแล้วลุกขึ้น ด้วยใจที่เต้นระรัว ฉันค่อยๆ ขยับเตียงเก่าๆ ออกจากผนัง มีฝุ่นจับหนาเป็นปึกอยู่บนพื้น ใต้เตียงเป็นพื้นที่แคบๆ มีแต่ฝุ่นและหยากไย่ แต่แล้วสายตาของฉันก็ไปสะดุดกับรอยคราบดำๆบนพื้นไม้ คราบนั้นมันเป็นวงกว้าง และดูเหมือนมันถูกเช็ดไปแล้วแต่ก็เช็ดไม่หมด มันเป็นคราบที่ฝังแน่นอยู่ในเนื้อไม้ ฉันเอานิ้วลูบไปบนคราบนั้น มันแห้งกรังและมีกลิ่นจางๆของเลือดผสมกับกลิ่นโลหะ
ความรู้สึกสยดสยองแล่นไปทั่วร่าง ฉันรู้ทันทีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้ ฉันมองหาร่องรอยอื่นๆอย่างใจเย็นขึ้น มือค่อยๆลูบไล้ไปตามพื้นไม้เก่าๆ จนกระทั่งมือไปสะดุดกับรอยต่อของไม้ที่ดูเหมือนจะหลวมกว่าส่วนอื่นๆ ฉันลองใช้ปลายมีดค่อยๆ งัดแผ่นไม้ขึ้นมาอย่างระมัดระวัง แผ่นไม้ผุพังหลุดออกมาอย่างง่ายดาย เผยให้เห็นช่องว่างเล็กๆ ใต้พื้น ข้างในนั้นมีของบางอย่างวางอยู่ มันคือกล่องเหล็กเก่าๆที่ขึ้นสนิมจนแดงก่ำ ฉันหยิบมันขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา ฝุ่นจับหนาเตอะจนมองไม่เห็นตัวอักษรใดๆบนกล่อง ฉันค่อยๆเปิดฝากล่องออกอย่างช้าๆ ข้างในนั้นมีสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง กระดาษเหลืองกรอบจนแทบจะผุพังไปแล้ว นอกจากสมุดบันทึกแล้วยังมีรูปถ่ายเก่าๆหลายใบ ใบหนึ่งเป็นรูปหญิงสาวหน้าตาสวยงามคนหนึ่งกำลังยิ้มให้กล้อง เธอสวมชุดเดรสสีขาวท่าทางสดใส แต่อีกรูปหนึ่งเป็นรูปเธอในชุดเดิม แต่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและแววตาที่ว่างเปล่า รูปสุดท้ายเป็นรูปมือของเธอที่ถูกพันด้วยผ้ากอซเปื้อนเลือด มีรอยบาดแผลฉกรรจ์ที่ข้อมือทั้งสองข้าง หัวใจฉันเต้นระรัวอย่างบ้าคลั่ง ฉันหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดอ่านอย่างช้าๆ ตัวอักษรลายมือหวัดๆที่เขียนด้วยปากกาหมึกซึมสีดำเล่าเรื่องราวอันน่าเศร้าของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อแพร เธอเคยเป็นผู้หญิงที่มีความสุขและมีชีวิตที่สดใส แต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเธอตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่เธอคิดว่าจะฝากชีวิตไว้ด้วย แต่เขากลับหลอกลวงเธออย่างเลือดเย็น เขาเอาเงินของเธอไปทั้งหมดแล้วทิ้งเธอไปอย่างไร้เยื่อใย แผลไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว เธอต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ต้องทนทุกข์ทรมานกับความโดดเดี่ยวและความสิ้นหวัง เธอกลายเป็นคนเก็บตัว ไม่สุงสิงกับใคร อาศัยอยู่ในห้องเช่าเก่าๆแห่งนี้ โดยไม่มีใครสนใจใยดี เธอเขียนระบายความเจ็บปวด ความผิดหวัง และความปรารถนาที่จะตายในสมุดบันทึกทุกวัน จนกระทั่งหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึก มีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือที่สั่นเทาว่า ฉันคงจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ขอให้ความเจ็บปวดนี้จบลงเสียที ขอให้ทุกคนที่ทำร้ายฉันต้องได้รับกรรมที่สะสม และข้อความสุดท้ายที่น่าสะพรึงกลัวคือ ฉันจะรอคอยอยู่ที่นี่ จะรอจนกว่าใครก็ตามที่กล้าเข้ามาในห้องนี้ ต้องมารับความเจ็บปวดแบบเดียวกับฉัน สมุดบันทึกหลุดจากมือฉัน ฉันรู้สึกเย็นยะเยือกไปทั้งตัว ไม่ใช่ความเย็นจากอากาศ แต่เป็นความเย็นที่แทรกซึมไปถึงจิตวิญญาณ ห้องนี้เป็นห้องที่แพรเลือกจบชีวิตตัวเองลง ด้วยความเจ็บปวดและความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของเธอ และตอนนี้เธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่เพื่อรอคอยเหยื่อรายต่อไป ฉันเงยหน้าขึ้นมองรอบๆห้องอีกครั้ง คราวนี้ทุกอย่างดูน่าสะพรึงกลัวไปหมด ผ้าห่มที่เคยคลี่ออก แก้วน้ำที่เลื่อน เสื้อผ้าที่ร่วงหล่น เสียงฝีเท้าใต้เตียง รอยช้ำบนแขน ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปแล้ว มันคือฝีมือของแพรที่กำลังหลอกหลอนฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันตัวสั่นอย่างรุนแรง ความกลัวที่เคยสะสมมาตลอดเวลาที่อยู่ในห้องนี้ ประดังเข้ามาจนแทบจะหายใจไม่ออก ทันใดนั้น ความเย็นเยือกก็พุ่งเข้ามาประทะร่างอย่างรุนแรง เหมือนมีใครบางคนก้าวเข้ามาหาฉันจากด้านหลัง ฉันรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบกำลังวางลงบนไหล่ แรงกดดันนั้นหนักและเย็นจนชาไปถึงกระดูกสันหลัง ฉันไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง ฉันรู้ดีว่าใครกำลังยืนอยู่ข้างหลังฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบที่รดอยู่ที่ต้นคอ พร้อมกับกลิ่นประหลาดที่รุนแรงขึ้น กลิ่นเลือดแห้งกรังและกลิ่นเหม็นไหม้ที่ฉันได้กลิ่นตั้งแต่แรกที่เข้ามาในห้องนี้ มันชัดเจนขึ้นจนน่าเวียนหัว ฉันพยายามจะขยับตัว แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อไปหมด เหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นข้างหู คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม เป็นเสียงผู้หญิงที่ฟังดูโหยหวนและเจ็บปวด เธอพูดอะไรบางอย่างที่ฉันฟังไม่ถนัด แต่ความหมายของมันก็แทรกซึมเข้ามาในหัวใจ มันเป็นคำที่เต็มไปด้วยความแค้นและความต้องการแก้แค้น เธอต้องการให้ฉันรับรู้ความเจ็บปวดที่เธอเคยรับรู้ เธอกำลังจะทำกับฉันในสิ่งเดียวกับที่เธอเคยทำกับตัวเอง ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังบีบรัดลำคอ แข็งแกร่งจนแทบจะขาดใจ
ดวงตาของฉันเบิกโพลงพยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่เป็นผล แสงไฟในห้องเริ่มกระพริบถี่ขึ้นถี่ขึ้น เหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เงาตะคุ่มคุ่มรอบห้องเริ่มดูมีชีวิต มันบิดเบี้ยวและเคลื่อนไหวอย่างน่ากลัว ในช่วงเวลาที่ความรู้สึกใกล้ตายเข้ามาเยือน ฉันพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดเพื่อจะตะโกน แต่มันก็ไม่มีเสียงใดๆหลุดออกมาจากลำคอได้เลยแม้แต่น้อย ร่างกายฉันอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ความเจ็บปวดรุนแรงจนแทบจะหมดสติ
ภาพสุดท้ายที่ฉันเห็นคือเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ สวมชุดเดรสสีขาวซีดจาง และใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความโกรธและความแค้น ในตาของเธอมืดมิดราวกับห้วงเหวที่ไร้ก้นบึ้ง แล้วทุกอย่างก็มืดดับลงไป เมื่อฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ฉันพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นห้องเย็นเฉียบ ร่างกายปวดร้าวไปหมด เหมือนถูกทุบตีมาทั้งคืน ลำคอเจ็บระบมจนพูดไม่ออก ฉันพยายามลุกขึ้นนั่ง แต่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงเลยแม้แต่น้อย สายตาของฉันกวาดมองไปรอบๆห้องอย่างช้าๆ ห้องยังคงเหมือนเดิม มีแต่ความเก่าทรุดโทรมและกลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นประหลาดที่ยังคงอบอวลอยู่ แต่คราวนี้มันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป มันคือความรู้สึก ความรู้สึกที่หนักอึ้งและกดดันที่ฉันเคยสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ก้าวเข้ามาในห้องนี้ บัดนี้มันไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกอีกต่อไปแล้ว มันแทรกซึมเข้ามาในตัวฉัน มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของฉันไปแล้ว ฉันมองเห็นสมุดบันทึกของแพรที่ยังคงวางอยู่บนพื้น ข้างๆกันนั้นคือรูปถ่ายเก่าๆที่เผยให้เห็นใบหน้าอันเจ็บปวดของเธอ ฉันค่อยๆ เอื้อมมือไปหยิบสมุดบันทึกขึ้นมา พลิกเปิดไปที่หน้าสุดท้ายอีกครั้ง คราวนี้ฉันเห็นบางอย่างที่แตกต่างออกไป ในหน้าสุดท้ายนั้น นอกจากข้อความเดิมที่แพรเขียนไว้ ยังมีลายมือใหม่ที่เขียนเพิ่มขึ้นมาด้วย มันเป็นลายมือของฉันเองที่เขียนไว้ด้วยน้ำหมึกสีดำแห้งกรัง ข้อความนั้นเขียนไว้ว่า ฉันจะรอคอยอยู่ที่นี่ จะรอจนกว่าใครก็ตามที่กล้าเข้ามาในห้องนี้ ต้องมารับความเจ็บปวดแบบเดียวกับฉัน และข้อความสุดท้ายที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ใต้ข้อความของแพรคือ แล้วตอนนี้ฉันก็เข้าใจแล้วว่าความเจ็บปวดนั้นมันเป็นยังไง และฉันจะไม่มีวันปล่อยให้มันจบลง ฉันอ่านข้อความนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวใจของฉันเต้นช้าลงเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือความว่างเปล่าและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ใบหน้าของฉันไม่มีความรู้สึกใดๆ รอยยิ้มจางๆ ปรากฏขึ้นที่มุมปากของฉัน มันเป็นรอยยิ้มที่ไร้อารมณ์ใดๆ เหมือนกับรอยยิ้มของตุ๊กตาที่ถูกทิ้งร้าง ฉันมองออกไปนอกหน้าต่างบานเล็กๆ แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้อง แต่ความมืดมิดในห้องนี้ไม่เคยจางหายไปไหน ฉันรู้ดีว่าฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้ว ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไป เหมือนกับแพรที่เคยอยู่ที่นี่ และฉันจะรอคอย ใครบางคนที่จะก้าวเข้ามาในห้องเช่าราคาถูกที่ซ่อนความลับดำมืดแห่งนี้ ฉันจะรอคอยพวกเขาอยู่ที่นี่ เพื่อให้พวกเขามารับรู้ความเจ็บปวดที่ฉันรับ และตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความลับดำมืดที่อยู่คู่กับห้องเช่าแห่งนี้ตลอดไป ใครจะไปรู้ว่าห้องเช่าราคาถูกที่ดูเหมือนจะไร้พิษภัยนี้ แท้จริงแล้วมันคือกับดักที่รอคอยเหยื่อร้ายต่อไปอยู่เสมอ